เดี๋ยวมาทดสอบนำทางโดยใช้แผนที่ Google Map ผมจะให้นำทางมาที่สวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์ อ่ะ ลองดูนะ ปกติไม่เคยใช้แท็บเล็ตนำทางนะครับ ก็เลยไม่มีอุปกรณ์นะทุกคน อ่ะ
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไปตามทางหลวงชนบท ชลบุรี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เข้าสู่ซอยสำเนียง
อ่ะ ผมว่านะ ถ้าทำที่วางหรือว่ามีที่จับแท็บเล็ตดีๆนะ เฮ้ย ใช้ได้นะ น่าจะตอบโจทย์นะทุกคน ตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะ เพราะปกติเวลาที่นำทางเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
อ่ะ เขาบอกเลี้ยวซ้ายนะ เพราะปกติที่ผมใช้นำทางเนี่ย ผมจะใช้มือถือใช่ไหม เฮ้ย คราวนี้ น่าจะลองมาเปลี่ยนมาใช้แท็บเล็ตบ้าง เข้าท่านะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกสองกิโลเมตร
นี่ จะถึงสวนน้ำแล้วทุกคน
เลี้ยวขวาหักศอก ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสาม แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ถึงแล้วนะครับ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น ตอนนี้ก็นำทางมาถึงสวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์อคอเวิร์ด นี่ใช้ได้ไหม
เลี้ยวซ้าย
รู้แล้วเลี้ยวซ้ายรู้แล้วแต่ประตูเขาปิด เห็นไหมล่ะเนี่ย ประตูเขาปิดจะให้เลี้ยวซ้ายยังไง <laughs> มาทดสอบวิดีโอของกล้องหน้ากัน สำหรับวิดีโอของกล้องหน้าเนี่ย สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด สอง เค โอ้โห สอง เค สามสิบ frame rate ก็จะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ สอง เค สามสิบ frame rate เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงจากไมค์นะครับ ไมค์ของตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง เรียกว่าเสียงสดๆเลยนะ นี่ สำหรับวิดีโอของกล้องหน้าเนี่ย เขาจะมีโหมด beauty ด้วย <laughs> แท็บเล็ตกล้องหน้า แปด ล้าน มีโหมด beauty อ่ะ เอากับเขาสิ <laughs> โอ้โห เป็นยังไง ใช้ได้ไหม นี่หามุมก่อน อันนี้คือความละเอียด แปด ล้านนะครับ อ่า โอเคไหม เฮ้ย เวลาที่เรามาใช้งานพวกซูมอะไรเนี่ย วิดีโอคอล video conference เนี่ย ผมว่าใช้ได้เลยนะ ดูสิ มีโหมด beauty ยังไม่พอ เขายังมีโหมด bokeh โหมด bokeh หน้าฉลังเบอร์ เป็นยังไงบ้าง นี่ ใช้ได้นะ ดูดิ โอ้โห เฮ้ย ดูดูไปรู้สึกว่าคุ้มแล้วนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมว่าเริ่มคุ้มแล้วนะ ดูดิ อ่า มีลูกเล่นเยอะนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของกล้องหน้าเนี่ย ปรับได้คล้ายๆกับของมือถือเลยนะ ตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เป็นยังไงบ้าง <laughs> เขาทำงานเสียงดังหน่อย นี่ เรียกว่าถ่ายให้ครบเลยนะ เอาแบบว่าทุกระยะเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ สอง เค นะครับ ไป เดี๋ยวไปทดสอบกล้องหลังกันต่อ เพราะว่าแถวนี้เขาทำงานกันแล้ว อ่า เดินไปด้วยก็ได้ อ่ะ ลองดู ใครจะเอาแท็บเล็ตมาถือถ่ายทุกคน บ้าไปแล้ว มาดูวิดีโอของกล้องหลังกันบ้าง กล้องหลังความละเอียด แปดล้านพิกเซลเหมือนกันนะ สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด สอง เค สามสิบ frame rate ก็เรียกว่าเหมือนของกล้องหน้าเลยนะ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ ถ่ายไปด้วยเดินไปด้วยนะทุกคน อ่ะ นี่ ดูนะครับ นี่คือวิดีโอของกล้องหลังนะ ลองซูมดู สามารถซูมได้สูงสุด สี่ เท่า ส่วนกล้องหน้าเนี่ย สามารถซูมได้สูงสุด สอง เท่า โอเคไหม วิดีโอแนวตั้งนะครับ ผมถ่ายที่ความละเอียด สอง เค สามสิบ frame rate แล้วก็ถ่ายไปด้วยเดินไปด้วย เสียงอาจจะดังนิดนึง เขาทำงาน เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลองหยุดอยู่กับที่นะครับ ทดสอบกันแบบให้คุ้มเลยนะ <laughs>
มาดูในส่วนของที่ผมใช้งานโซเชียล ผมจะบอกว่าแท็บเล็ตเนี่ย เวลาที่เราเล่นเฟซนะ มันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ ซึ่งเวลาที่ผมใช้งานจริงนะ ผมจะทำแบบนี้ทุกคน ผมจะเปิด TikTok อีกตัวหนึ่ง แล้วทำแบบนี้ ดูนะ กดสองหน้าจอนะครับ แล้วก็ TikTok เนี่ย ย่อมาแบบนี้อ่า นี่ TikTok ย่อมาแบบนี้คราวนี้เราก็ใช้งานแบบว่าไม่ต้องใช้แท็บเล็ตเป็นแนวตั้ง เราสามารถใช้แท็บเล็ตเป็นแบบแนวนอนได้ สำหรับอัตราส่วนก็ใช้ได้นะอัตราส่วนขนาดนี้ไม่ได้ดูเล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปแล้วก็มีคนถามผมมานะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ดูก่อนนะ เปิดเฟซพร้อมกับ Shopee ได้ไหมนี่ใช้งานเฟซไปด้วยได้ แล้วก็สามารถใช้งาน Shopee ไปด้วยกันได้โอ้โหเป็นไง นี่เรียกว่าควบคู่กันเลยนะ แบบนี้ดูสะดวกไหม ไม่งั้นนะเนี่ย เราต้องตั้งอย่างเงี้ย <laughs> เรียกว่าลำบากเลยอะตั้งแท็บเล็ตเป็นแนวตั้งแล้วก็ใช้งานใช่ไหมแล้วก็ไอตัว stand เนี่ยของผมเนี่ยตั้งแบบนี้มันก็ไม่ค่อยไหวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแนวนอนอ่าเป็นแนวนอนนี่ก็โอเคเลยนะหรือว่าเราจะใช้งานเป็นแบบรูปแบบอิสระหรือว่าหน้าต่างลอยแบบนี้ก็ได้นะจากที่ผมใช้งานมาผมว่าแบ่งเป็นสองหน้าจอปกติแล้วก็ใช้งาน มันดู มันดูหน้าจอใหญ่กว่าเพราะว่าหน้าต่างลอยเนี่ยขนาดมันไม่ได้ใหญ่มันเท่ามือถือไงใช่ไหมไม่งั้นเราจะซื้อแท็บเล็ตมาทำไมหรือว่าเราจะดูหนังไปด้วย แล้วก็เปิดเฟซไปด้วยเอออันนี้ก็เข้าท่านะ <laughs> สำหรับ Netflix นะครับไม่สามารถแบ่งสองหน้าจอแบบนี้ได้แต่เราก็มีวิธีแก้ เราก็เปิดหน้าต่างลอยสิเปิดหน้าต่างลอยแล้วก็ Netflix อ่ะ นี่ อ่ะแบบนี้เลย โอเคไหม คราวนี้ก็คือดูหนังไปด้วยแล้วก็ถ่ายเฟซไปด้วย แล้วในส่วนของการใช้งานต่อคีย์บอร์ดต่อ OTG นี่สามารถใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ เราใช้ OTG แบบนี้ แบบปกติทั่วไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้งานกับเมาส์นะครับ เมาส์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเมาส์ไวเลส นี่ จริงๆเราสามารถใช้งานเป็นแบบบลูทูธก็ได้นะแต่อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถใช้งาน OTG ได้ อ๋อ เปิด OTG อ่าปิดไปก่อนนะ โอเคตอนนี้เปิด OTG แล้วนะครับอ่ามาแล้วเห็นไหม OTG แล้วเราก็มาเปิดหน้าต่างลอย อ่าดูหนังต่อ นี่ โอเค ใช้ <laughs> เมาส์อย่างนี้ ดีไหม แล้วถ้ามีหลายอุปกรณ์ล่ะ ผมจะใช้ตัวนี้นะ ซี เทค ซี ดี หกสองสอง มันคืออะไรใช่ไหม มันเป็นฮับอเนกประสงค์ นี่ ก็แทน OTG ตัวนี้แหละ เดี๋ยวในส่วนของรีวิวตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นตัวนี้ให้ดูก่อน เอาออกได้เลยนะ แล้วก็เสียบ อ่ะ มองเห็นไหม นี่ คราวนี้จะต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดหรือต่ออะไรนี่ เรียกว่าสารพัดนะครับ แต่ที่แท็บเล็ตตัวนี้ยังทำไม่ได้ก็คือต่อออกจอนอก เพราะว่าตัว ยู เอส บี ซี ของเขาจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถ้าเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ขึ้นไปก็จะสามารถต่อออกจอนอกได้ สรุปว่าต่อออกจอนอกยังไม่รองรับนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหาคีย์บอร์ดมาเชื่อมต่อให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมเน้นย้ำอีกทีนะ คือถ้าใครมีอุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธเนี่ย สามารถเชื่อมต่อเป็นแบบบลูทูธได้ โดยที่เราไม่ต้องมาหาเสียบสายให้วุ่นวายวุ่นวายแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมทดสอบให้ดูว่าถ้าเราจะเสียบสายเนี่ย สามารถใช้งานได้เป็นอย่างไรบ้าง จิ้มให้ดู เห็นไหม เมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็ต่อฮับผ่าน OTG สรุปว่าเราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครใช้งานออฟฟงออฟฟิศเนี่ยจะตอบแชทตอบไลน์เราสามารถใช้งานคู่กับ ไลน์ ได้นะครับ ถ้าใครจะสลับด้านนะครับ กดตรงกลางนะ นี่เห็นไหมสลับด้าน อ่ะย่อ อ่ะนี่ Account Line เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าไม่อยากย้ายข้อมูลนะทุกคน ในส่วนของแบตนี่ลดใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมต่อหลายอุปกรณ์ เดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จแบตให้ดูนะ ตัวฮับตัวนี้นะครับ จะมี พี ดี Charge เสียบชาร์จนะทุกคน เสียบปุ๊บ นี่เห็นไหม <laughs> ชาร์จแล้วนะครับ โอ้โห ต่ออุปกรณ์ไปด้วยชาร์จไปด้วยเนี่ย ของมันต้องมีทุกคน ถ้าใครใช้แท็บลงแท็บเล็ตอยู่นะ มันต้องมี แต่ผมว่าเดี๋ยวกลับด้านก่อน นี่นี่ ถ้ากลับด้านนะครับ มันก็จะดูสะดวกหน่อย เพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยอ่ะจะได้วางแบบนี้ให้ทุกคนเห็นนะ เห็นไหม ถ้าวางแท็บเล็ตกลับด้านเนี่ย มันก็จะพอดีกับอันนี้ ยังเหลือ ยู เอส บี Type C อีกช่องหนึ่งใครอยากมาเชื่อมต่ออะไรก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปธนาคารนะครับ ที่หลายๆคนถามผมมานะ สามารถใช้งานได้ แต่ผมก็ไม่สามารถย้ายแอปธนาคารมาใส่เครื่องนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า บางแอปมันต้องย้ายกับทางธนาคาร โอเค อันนี้กลับด้าน อ่า เดี๋ยวคราวนี้มาลองใช้งาน Google Meet กันดูไหมอ่า ผมลองเปิดกล้องให้ดูนะ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้าน โอ้โห อย่างชัดเลยทุกคน นี่ ชัดไหม แล้วก็เดี๋ยวผมลองใส่ นี่พื้นหลังนะครับ นี่เบลอฉากหลัง เป็นไงบ้าง อ่า เบลออีกระดับ นี่ อันนี้เบลอมาก ใส่ background โอ้โห เป็นไง ดู กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้าน เราสามารถเอามาใช้งาน video conference ได้แบบสบายๆเลยนะ แล้วผมจะบอกว่าไมค์ของเขานะครับ ไอ้ที่ไมค์สองตัวเนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะ เสียงชัดมาก จากที่ผมเอาไปทดสอบมานะ เฮ้ย เป็นแท็บเล็ตที่ไมค์ชัดอะ <laughs> ชัดมากทุกคน ตอนที่ผมเอาไปทดสอบลองถ่ายวิดีโอนะ คือไม่ต้องต่อไมค์ทรงไมค์เสริมเลย เรียกว่าไมค์ชัดกว่ามือถืออีกอะคือถ้าใครเคยใช้มือถือของ Infinix นะ ลองเอาไปถ่ายวิดีโอแล้วลองพูดดู แล้วลองมาเปรียบเทียบกับไมค์ของตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะ ผมจะบอกว่าไมค์ของ Infinix XPad เนี่ยเสียงชัดกว่า <laughs> จริงๆ ต้องลองใช้ดูนะ ด้วยความที่ตัวนี้ใช้ชิป Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ เรียกว่าใส่ background ใส่เอฟเอฟเฟกต์เนี่ยสบาย สบายเลยทุกคน นี่ อ่ะ ลองเปลี่ยนให้ดู เห็นไหม ดูดิ โอ้ อันนี้ก็คือในส่วนของ Google Meet นะครับ ในส่วนของการใช้งานจอยเกมก็สามารถใช้งานได้ นี่ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ โอ้โห ล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวยังไม่ได้เล็งเลย เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ แบบนี้เล่นสบายเลยนะครับ โอ้ เป็นยังไงบ้าง ดูครบเครื่องไหม เรียกว่าในเรทราคานี้นี่ การใช้งานนี่ผมว่าครอบคลุมนะ สำหรับ Helio จี เก้าสิบเก้า เนี่ย หลายๆคนก็มีแซวนะ ว่า โอ้ ยังใช้ Helio จี เก้าสิบเก้า อยู่เหรอ ผมว่าดีกว่าใช้ Unisoc นะทุกคน <laughs> และราคานี้นี่โทรออกได้ด้วยนะ อือหือ ดูสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยทุกคน ดูดิ ตอนนี้แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาทำการทดสอบลองชาร์จดู สำหรับแบตของ Infinix XPad เนี่ย เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ มา มาทดสอบกัน แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จเท่าไหร่ อ่า เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณชั่วโมงครึ่ง แบตชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงครึ่งก็ เก้าสิบ นาทีนะครับ เก้าสิบ นาทีแบตได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ช่วงต้นเนี่ย เท่าที่ผมดูนะ ก็ หนึ่ง นาที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้ามาช่วงเกือบปลายๆเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วิ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ผ่านมา สองชั่วโมง ยี่สิบหก นาที แบตชาร์จได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านมา สองชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที ตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับ นี่ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ก็สรุปได้ว่า Infinix XPad เนี่ย แบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง